สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Accessory 2 Car นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปกรอบแปลงจากจอ แอนดรอย ขนาด 10 นิ้วค่ะ มาเป็นขนาด 9 นิ้ว หน้าตาของกรอบจะเป็นแบบนี้นะคะ กรอบนี้จะแปลงจอ แอนดรอย จาก 10 นิ้วมาเป็น 9 นิ้วค่ะ ถ้าหากลูกค้ามีกรอบวิทยุเป็น 10 นิ้ว แต่ซื้อจอมาผิดเป็น 9 นิ้ว ก็สามารถใช้กรอบแปลงนี้ได้ค่ะ สำหรับขนาดของจอด้านใน 9 นิ้วนะคะ ความยาวจอด้านบนจะอยู่ที่ 23.3 เซนติเมตรค่ะ ความยาวของจอด้านล่าง 22 เซนติเมตรค่ะ ส่วนความกว้างของจอนะคะจะอยู่ที่ 13 เซนติเมตรค่ะ ถ้าขนาดใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้จะไม่สามารถใส่ได้นะคะ ทางด้านซ้ายมือคือตัวอย่างที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ LAZADA และ SHOPEE ตามลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ